สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ ทำแปลงไว้แล้วค่ะ แปลงไว้ ปลูก ทุเรียน ปลูกน้อยนา แต่ในแปลงนี้เรา หยอดฟักทอง หยอดแตงไทย หยอดข้าวโพดค่ะคุณผู้ชม เราจะได้ดูแลไปทั้งสองอย่างเลยค่ะ ดูแลทั้งผลไม้และก็ ผักหน้าฝนค่ะ เป็นพวกฟักทอง เป็นแตง เป็นข้าวโพดเนาะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ ไปซื้อมาวันนี้ ซื้อมาไม่เยอะค่ะ ข้าวโพดซื้อมาแค่ถุงละ100 กว่าบาท พอได้กินค่ะ พอได้ต้มกินกับฟอร์จูนค่ะ นี่ค่ะ ไถเตรียมไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม ฟอร์จูนกับตากำลังขุดหลุมเตรียมไว้ค่ะ ขุดหลุมแล้วก็หา ขี้วัวเนาะ ขี้วัวขี้แกบ มารองก้นหลุม ฝนปีนี้แปลกๆค่ะคุณผู้ชม นึกจะตกก็ตกลงมา ถ้าไม่ตกก็หยุดไปนู่นแหละค่ะ 4-5 วัน 7 วัน อันนี้มาปลูกต้นที่สองแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่มีรากขดค่ะ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนใหม่เนาะที่มันมีรากขดก็คือ ทุเรียนประมาณ2 ปีเนาะแบบเขาซื้อมาแล้วมันไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายมันเป็นต้นใหญ่ใช่ไหม เขาก็มีรากวนอยู่ตรงนั้นเขาเรียกรากขด อันนี้ยังไม่มีค่ะ คุยดูแล้วไม่มี กระเทือนมากไปหรือเปล่า แล้วก็กดๆลง เดี๋ยว กบต้นให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาหลักมา เสียบมัดติดกันลมกันอะไรกระเทือนสะเทือน เป็นผลไม้ที่อร่อยมากๆ คือทุเรียนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ลูกใหญ่แล้วก็ รสชาติดีแพงมากๆ ครับอย่าดึงครับลูกไม่เอา กดลงแล้ว ค่อยๆดึงขึ้น เราไม่ได้แหกข้างก่อนนะเนาะ ดินนี่เป็นดินไถแล้วค่ะคุณผู้ชมใช้ฐานผานหัวหมูไถแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรอะไรดินน่ะ ทะลุทะลวงดินเลยเนาะ ดินไม่แน่นค่ะคุณผู้ชมแบบ เดี๋ยวรากมันจะคลอนลูก เบาๆเบาๆพี่ฟอไม่เอาลูกไม่เอาไหนนะเห็นไหมเขาใช้ขุยมะพร้าวเนาะ ไม่ใช่แกบเลยเนาะขุยมะพร้าวเนาะ กดลงกดลง
จับมันมันหัก ตีคนละตีคนละ ตีคนละ
ปลูกไว้ให้พี่ฟอจุนนั่นแหละกินกับน้องมินจูไงลูก ช่วยกันลูกช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน อ้าวได้2ต้นแล้วเหลืออีก8ต้น อ้าวปลูกแล้วทีนี้ก็เอาน้อยหนามาปลูกเสริมอีก เอากล้วยน้ำว้ามาปลูกเสริมอีกให้เขามีร่มเงา ช่วยกันช่วยกัน ครับ ครับผม นี่ค่ะคุณผู้ชม ปลูกเหมือนที่ เพื่อนๆในช่อง YouTube ปลูกค่ะนี่ค่ะ ปลูกทุกครั้งคือขุดหลุมแล้วก็ปลูกเฉยๆ รากเขาก็ ไปถึงดินไปแบบเดินไปเจอดินแข็งๆเขาก็ เดินไปไม่ได้แล้วเนาะ เวลาฝนไม่ตกก็แห้งแล้งอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ ปลูกแบบใหม่ค่ะคุณผู้ชม หวัง ปลูกหวังได้กินเลยค่ะ ทุกครั้งแนว ปลูกหวังได้กินก็จริงอยู่แต่ทำไม่เต็มร้อยค่ะพูดความจริงเลยจากใจค่ะ อยากปลูกแต่ปลูกไม่เป็นค่ะ ได้3ต้นแล้ว อ้าวระวังสับหัวนะลูกไม่เอานะลูก เราทำแปลงก็ทำเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะทำ ยกเหมือนยกร่องค่ะยกแปลงใหญ่ๆร่องใหญ่ๆ เพื่อ น้ำมันเต็มเนาะแบบถ้าฝนตกลงมาตกแฉะช่วง สิงหากันยา ตุลาฝนตกหนัก แถวเนี้ยจะเยิ้มน้ำจะเยิ้มค่ะคุณผู้ชมเราก็ขุดเนาะเราเอาน้ำลงตรงนี้เลยเห็นไหมคะเราทำ ร่องน้ำไว้ เราก็จะได้ระบายน้ำลงตรงนี้ได้ เพราะว่าเวลาฝนตกมานี่จะ ตรงเนี้ยจะซึมแฉะหมดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะน้ำลงมาจากนู่นค่ะจากเขานู่นค่ะแล้วก็จะลงมาตรงนี้เลย น้ำแถวนี้จะเยิ้มหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเยิ้มเวลา หน้าฝนชุกๆนี่จะเยิ้มหมดเลยค่ะ ก็เลยยกร่องให้เขามั่งค่ะ เผื่อจะไม่ให้เขาแฉะจนเกินไป เวลาหน้าฝนน้ำเยิ้ม
เอาไว้เป็นได้
ครับ
เอาไว้เป็นแม่ปู
อ้าว ไปไกลๆหลังตาหน่อยสิลูก ผู้ช่วยตัวน้อย เก่งขยันมากๆ ถ้าไม่ใส่รองเท้าผ้าใบนี่จับไม่ได้นะจอบอะกลัวสับตีน อ่ะไปให้ตาคุยเร็ว ช่วยกันช่วยกัน
เอาเจ้าปู
ครับ
ขอเจ้ามาเจอจ้ำ
ครับ ครับผม
แดงยังนะ
เอ้าเล่นไม่ได้เลยตัดนิ้วขาดเลยนิ้ว
แต่ไม่จับใจ
ใช่ใช่ เล่นไม่ได้เลย
เลย
ครับตัดนิ้วขาดเลยลูก อ้าว ดินก็ร่วนซุยดีมากพ่อไถแล้ว ใช้ผานหัวหมูไถเนาะ ดินขึ้นมาผุดีมากๆเลย ที่ดินแถวเนี้ย ธาตุอาหารดีมาก
เลยอยู่
อ้าว มันยังมีนกอยู่หรือ ไม่นกอะไร นกพิราบฝูงเดิมเหรอ นกพิราบฝูงเดิม
บังเป็นอะไร
ฮะ
เอาไว้เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ ทำนายยายไก่อีกแล้วเหรอ เอากบให้มิดเลย รากเขาจะได้ไม่เจอแดดอ้าว นั่นแหละนั่นแหละ ชอบใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมต้นของเขา เขาก็เจอแดดตอนเช้าเนาะ เราซื้อมารุ่นนี้เจอแดดตอนเช้า โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกให้เสร็จก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวน้อยดูสิ ช่วยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะคะเหลือกี่ต้น เหลืออยู่4ต้นค่ะ เดี๋ยวปลูกให้เสร็จก่อนนะคะเหลืออยู่6นู่นอีก2เดี๋ยวขออนุญาตปลูกให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จนะคะ คุณผู้ชมคะ ทุเรียน10ต้นปลูกเสร็จแล้วค่ะ ในแถวนี้ก็ยังไม่พอเหลืออีก1ต้นค่ะเดี๋ยวไปซื้อมาปลูก เพิ่มค่ะนี่คือเราทำหลักไว้เตรียมเอาสแลมมามัดติดค่ะคุณผู้ชมวันนี้มัดไม่ทันค่ะ6 โมงแล้วค่ะขณะนี้6 โมงเย็นแล้ว นี่ค่ะ ตอกหลักไว้ก่อน แล้วก็จะเอาสแลมมามุงค่ะ อันนี้เป็นน้อยหน่าค่ะ เป็นน้อยหน่าหนัง ปลูกน้อยหน่าเสริมในแถวของทุเรียนค่ะ เพราะว่าน้อยหน่านี่จะติดลูกเร็วค่ะ ปลูก1 ปี ปีนี้ ปีหน้าก็ติดดอกแล้วค่ะ นี่ต้นละ5 บาท ซื้อมาแบบเป็นครึ่งเดือนแล้วเนาะเขาก็โต ค่ะ นู่นค่ะ น้อยหน่าต้นละ5 บาทเราซื้อมา เท่าไหร่วันนั้น60 ต้นเหรอ60 ต้นเนาะแล้วตรงกลางนี้เราจะปลูกกล้วยน้ำว้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เราก็จะปลูกน้อยหน่าในแถวทุเรียนเพราะทุเรียนนี่ กว่าเขาจะติดลูกนานเนาะแล้วเราจะปลูก น้อยหน่านี่เป็นเพื่อน น้อยหน่ากล้วยน้ำว้าเป็นเพื่อนกับทุเรียนค่ะเขาจะได้ร่มรื่น นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นพวกผลไม้เป็น ทุเรียน ซื้อมาปลูกไว้หัวไร่ไปนาปลูกไว้สวนหลังบ้าน เผื่อจะได้กินค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ แวะมาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ